สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะพามาดูต้นมะละกอนะครับ ที่ดอกร่วงผลร่วงนะครับ ก็ดูจากหลายคลิปนะครับที่ลงใน YouTube นะครับ เขาแนะนำให้ หักยอดนะ หักยอดให้มันทิ้งไปนะครับแล้วก็ให้มัน ออกดอกออกผลใหม่นะครับ ปลูก ตอนแรกๆนะครับก็ลูกมันเนี่ย พอออกลูกมาออกดอกมาเนี่ยมันก็จะร่วงนะครับ ก็ แนะนำให้หักยอดนะครับ แล้วมันก็จะออกมาใหม่ แตกยอดออกมาก็จะมีดอกมีผลออกมาด้วยนะครับแล้วลูกมันก็ไม่ร่วงนะครับ มีอยู่2ต้นนะฮะ อันนี้ผมลองทำดูแล้วนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ถือว่า ติดลูก ติดดอกติดลูกนะครับลูกก็ไม่ร่วงนะฮะ ก็เพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ ถ้าถูกใจก็กดแชร์กดไลค์แล้วกดติดตามผมด้วยนะครับ